นี่ปี้งปลากันทุกคนหลายเปีงยงยู่ที่เฮาปี้งเมื่อกินอยู่บ้านนะปียงแล้วย่างไฟเปน็นนี่ก็มอแกงคือเฮาแกงปลาแค่น,นี้นะทุกคนออนตดโทษอยู่ทุกคนอืมรักับ ทักทายสบายดีและสวัสดีเอฟซีทุกท่านที่ติดตามนะครับสม้มวันนี้กลมาพบก,กับต้นอีกเช่นเคยนะวันนี้ทุกคนคอยกับฮากมาแต่ด่านทุกคนนะแต่ปไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบ่งเตรียมมือแรงคอยจะพาทุกคนไปนั่งห้างนี่นะทุกคนนะห้างที่เฮ้าขึ้นมารอบก่อนนะเฮานั่งเฮานั่งห้างกับหรือห้างที่เฮาเฮ็ดนะทุกคนนะหมู่บเข้ามาหรือเป็นเพราะว่าเฮ้าไปหลายคนหมดทุกคน มัน,ม,นมันถือกิ่นเท่านะนเดี๋ยวมูเล่ยังกบางที่ก็ได้ไปผู้เดีบางที่ทก็ได้ไปชองค้นนะทุกคนนะไปนางหางนะเพราะว่าขึ้นที่ห้องเฮ็ดนะฮะห้อยู่ห้องจิบสองโมงนะทุกคนพอดีกายจตีหนึงน่งล,ง,ลงละพ่นทั้งพ่นทั้งล่มตกแห้งตกนักรีพ่นมันสซ่แจ้งก็ไปเบิ้งก็ลัางจากพ่นตกเศร้าอยังแล้วก็มเช้ามากห้าไปเบิ้งทุกคนนะมันไม่ได้เข้ามาแต่ ตอนนี้เขาก็ได้ขึ้นมาป้าอีกคณะเขาเบิงนะว่ามันเขากินหรือบ่เดี๋ยวมูแรงประมาณตีสามหรือตีสี่ทุกคนเข้าไปขึ้นไปหนางห้างนะว่าจะเปิดคลิปกลางคขึ้นแต่ย่านมันมาหินหุ้งนะทุกคนนะกล้องมันชัดจีนไปเลยไปกับบางที่ก็ไปกับทีมงานนะสองคนเพระาะเราขึ้นมารอบนี้สามคนนึงนะกับไมโครเพราะเพื่อนกับพูละ นอนอยู่ทำมู่ละทุกคนเพระาะว่ามาเรากร็นี่พยายางเข้าหลังข้ามุ่งเข้ากาับมันโหมันโซดนะเข้าก็เลยมาชุดนี้ต้องนอนในถ้ำท,ทุกคนอย่ารย์ผลตกแต่บ่งชุงนะ้มนี้นะผลก็มันจะหยุดนะทุกคนนะเจ้าตกละชงมือละมันเดสชงชามือแล้วก็มีท่า,ทาก็เริ่มแห้งแน่เริ่มแห้งก็ท่ากันยะทุกคนเนื่องจากคนไม่ได้เที่ยวคุนรู้นนะป่าชงนี้นะผลเพระาะว่าเขาเจ้าดำหน้านะ คนหน้าคอยกับระดับทุกคนหากระต๊กก้าทำก็ขึ้นมาหาอยู่หาก,กินก่อนอยู่ในป่าก็ลงป่านี้ว่าจะถ่ายหน้าอีทุกคนนะเดี๋ยวมูเลงเข้า,าปฏิทตาน้ำกันเข้าไปนั่งห้างนะเข้าปิดคลิปไ้ก่อนนะทุกคนนะยันูเรงมายันพระมันชัดเจนเข้าเลยปิดคลิปไปตอนนี้เลยโอเคนะทุกคนเดี๋ยวมูเลง่งเข้า,าปฏิทินน้ำกันว่ามูนะั้นมันจะเหากินมไม้อิรูโบ โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็สามโมงเช้าพอดีทุกคนนะตีสามนี่สามโมงเช้าสองทีวันนี้เข้าไปเดินทุกคนนะไปนั่งห้างนะนี่มาไปก็สองคนนะทุกคนที่แรกว่าไปคนเดียวนะเพราะว่าฝุนตกนี่ทุกคนเลยเอาพูดถึงไปนานี่ฝุนตกไปฟอยอยู่ทุกคนแถ่มันตกก็แห้งไปได้นะ ประจดงใดกติดตามนต้อกันนะทุกคนเลยก็สุดลายทุกคนเนะืน้อมันย่อช้ำเจงนะทุกคนมันยังไปหาการช้ำเจงนะไปนั่งห้างนี่ก็เพราะว่าปุ่นจะป่ตกแหงคือชุดกอดนำมันนี้นะ กค่อยกับิพานง่ามทถ่ายให้ทุกคนบูกันทุกคนว่ามันถ่ายได้หรือถ่ายบัไดกันนะตอนนี้

คนนี้ก็สว่างให้ทุกคนนะแยกกันหน่อยนะ มันเป็นทางเลี้ยวขินนะคาร์เมลมันได้จะกินนะทุกคนจะกินอะไรไปเรื่อยๆมาดามมาดามมันไม่ได้มันไม่ได้ทุกคนไม่เอาไม่เอาทุกคนเดี๋ยวเอาไปทิ้งมันไม่ได้กลับไปทิ้งได้ มาอลงจากห้างนะิไก่ตไก่ป้าขันลขนเนี้นะเบิ่มชงมันคือสีขาวเวลาทุกคนนะห้องก็จะได้ลงจากห้างมาเลยเพราะมันแจ้งใชนนี้นะไหายิ่งไก่ป้าทุกคนไก่ป้าหันจะแช่นนี้จะเสีดายนะเมื่อคืนมันเห่ามาละแต่มันมาเห่ามาหออกงไม้ทุกคนี้วมันจอกินทุก่อนเอามาทางหลังมมกุน่าตัวใหญ่ทุกคนนะเบิ่ง มอใจค่อยจะนีดอนทุกคนปีปนี้รับนหนึ่งนี่นอนเ,าเาา้าเข้ามาเขาคว้ามอใจอปุ๊บปุ๊บปุบเลยเพราะว่าตัต้งแต่กเกิดมาค่อยก็เคยยิงเนื้อไงมาก่อนนะทุกคนนะแต่พวกหมูพกผ่านพกนอย่างนี้นะก็ยิงแต่นกทุกคนแต่เนื้อไงเข้ามาเขายิงคือแต่มันกัเมาใจขเขานี่โอ้ยบอบป,ปุ๊บปุบเลยก็ห้าขอเวลาลงก่อนทุกคนนะ ต้องไปหายิงนกยิงใกล้ก่อนข้างล้างหมนละเปยิงไตกัะติดตามไปน้ำกันนะทุกคนเด้อตอนนี้ฮะกำลังลงห้อกข้างล่างนะทุกคนนกห้องเก๊สแซลอยู่โอ้โหท่านยังยังโครมเมื่อวานยิงโครมงาน เอแมันอยู่เข้าไปหาลัดยิงก็บ่ได้อยังงกันทุกคนนะไก่กับหัตโกัเข้ามาอยู่ก็เหาะกับหิดอยู่แต่เอายิงบุถึกกันทุกคน บัดน,นี้เฮากับบอ่อนนะบัดน,นี้นะอย่างข้าลวละเมื่อหาเรื่องข้าเรื่องน้ำให้ยู่ให้กินบัดน,นี้หลังจากให้ยู่ให้กินแล้วเฮาไปหาสะป่าทุกคนดูแถวดานมันโล้โมันชุดผู้ดูดาลที่เฮาติตจามไปํำกันเด้อว่าป่ามันไ่ได้แล้วบ่เฮากับบอ่อนก็เลยบัดน,นี้อืตอนนี้เฮาก็ได้มาหอดบอ่อนะทุกคนนะบรรยากาศ ยามสาวทุกคนนี่นี่มันนอนทิมง,งานนะทุกคนนี่มันนอนนี่เลยเมื่อคืนนี่ได้นี่อุปกรณ์ซักเบ็ดน้อก็ทำบาอยู่ ท่าไรขึ้นก็นบ่ยายนมุดเบ็ดนะทุกคนนะเพราะว่าเขามีแผงโซลาเซลล์มาไฟแล้วกบอบแบตเตอรี่เขามานำนะสบายเลยวันนี้เข้าลงไปเบื้องบนห้อนอนนะทุกคนนะตงไปเบื้องบนห้อนอนหลังจากเบื้องบนนอนทางทีมง,งานเลยที่บนนอนไหมเขา้าดี ไปคืนนี้กะไปนั่งห้างเพื่อนนอนหลับทุกคนไปเผาเชื่อเนี่ยค่อ,คอยๆน้ำคืนผูด้ดีเพื่อนมีแต่นอนหมูเข้ามากันบุรีย,ยิ่งมันนี่ยิง่งจะเสี่ยงมันยางเข้ามันทุกคนนะวันนี้เข้ากะไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วทุกคนมานี้นะนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วเฮ็ดก็ไปกินแล้วป่ะนี้มานึ่งข้าวนะทุกคนนีานะ เด้๋ยวคนนอนก็นอนหันทุกคนนึ่งข้าวกระไก่สบายพ่าาอพ่อเฮากินข้าวเหนียวทุกคนนะอยู่ประเทศลาวชุดลายไม่ได้กินข้าวเหนียวอยู่แถวมาโนอันนี้น้อยชุดลายเขากินข้าวเจ้าทุกคน ขอจิงๆข้าวเจ้าน่ยแล้วไม่ติดกินข้า,านียว,ก,วกินชิน้อยกันยากอีกกินขาเจ้านะเจ้สามคนเอาาวเฮาายขาแล้วมันนี่ก็มาให้กินุนคนนกัแกงปลาดุกบะนี่ใชภาษาพระแกงปลาดุกใช่พักจะแงไหายทุกคนนะมาต่บ,บ้าน,ากกน,ววาน,นุ่นละเอา่กงต่บา้านแต่เฮากินตำมะฮุ่กับปิ้งปลาละ เราก็เลยมาแกงมาหนินี่ฮะทุกคนปลาดุกข้าจะแกงนะแกงแค่จงแง่นะนแง้ไห้ห้าจะมาตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นไตรที่มันออกวันนี้เ้าจีมาใช้ปลาทันท้นนะนี่เราแกงเ้าตัดเป็น,นปเ,เป็นชิ้นปลาดุกอะข้อคางลื่นเบิงทุกคนตายจีมด 没看油。嗯 พราะว่าปลามันตายคนให้เอาหน้ายิ่งหน้าจุดยิ่งนะมันเป็น่ยนสภานี่มันยังเพราะว่ามันนี่กับตรงขึ้นละมันยังตายนะนี่ปลาข้า่ทิแกล่ทุกคนหม้อแก,กงข้ากับหม้อหุงข้าวมาแต่บ้านบุละแต่หม้อแก,กงข้าโมม,ม,ม,มีรถไถ่เย็บละ นี่แต่มันพลิกใช่เพิ่งใช่ปุูกมันกล่มีแต่เกลือปลิง,งนู่นมาพลิกเลยครับนี่พักอันนี้แกงใช่หอมเพ้ทรทุกคนเลยนี่มันนะอันนี้ก็ใช่น้ำนี่ปไปแดกนี่ไดป้ปลูกแ่ว่าเพชร เป็นโน่ทุกคนแต่เกอรปรุงใช่พร้อมกันเลยมาค้างวันนี่นี่ปีงปลากับทุกคนหลายปียงอยู่ที่เฮาปีเยงมอกินอยู่บ้านนะปีงแล้วยางไฟเปน็นนี่ก็หม้อแกงคือเฮาแกงปลากันนี้นะทุกคน เดี่ยวเทิร์นพี่ก็มีปิงปลานะนหลายปีิอยู่นะอาทิตย์มื้อกินอยู่บ้านนะนะม่แต่ป่าเลยทุกคนมารอบนี้ขาเน้นป่าทุกคนมารอบนี้นะเสร็จป่าห้ามมือกินย้ำลกหน้าอีละ่ะเพราะว่าย้ำลกหน้านี่มนมีเวิล่าไปห้ากินทุกคนขั้การทำหน้ากา็ต้อง ขึ้นมาหากินลงกไปกินอยู่แต่บ้านคนนะอันนี้กุ้ปลาห้าวกำลังจะปิ้งทุกคนนี่ปลาขอบดุกพวกนี้เดี๋ยวมานี้ห้าวจะไปหาสะตื้มอี่ทุกคนเลยปลากะตอนนี้แกงปลาห้าวชุกแล้วไปที่มหอยทุกคนตักมาแล้วนี่มันจะแช่ปลาลดทำกัน,กนมันนี่เนาะ รูปกรน,นี้ยำม,มันยำนี่ตอนนี้แกงเข้ากะตักแล้วมาเที่ยมหอยคนมีแต่มากินนะมันนี่นะนี่แต่นี้ถ้วยน้ำมันต้อนตัวนึงนี่ตัวน,นี้มันต้อนหลายเพืก็ละมันล้นเลยแบ่งมามามาแต่คนกินข้า,าวเช้านะโมต้นหลังเข้ามาแต่พฤกหางกันหิวข้าวแต่กลางคืนมพ่ละ,ะไรอย่างไม่ได้มาแกงปลาก,กินคือเก้าทุกคนแกงปลาที่เข้าไปก้านแต่มุ่มาเพื่อละ นอนขึ้นน้ำอีดปูแกงปลาดุกทุกคนนี่อันนี้ต้นมันจะแง้หายหทุกคนนี่อันพักอันนี้มันดับกินข้าวได้ดีเด้่ยพักอันนี้ทั้งหอมพร้อมนี่ต้น,ตนปลาดุกอะกำลังอ้อนตัวโทษอยู่ทุกคนอืมครับครับแซ่บทุกคนแกงปลาดุกนี่ ม่ก oui ินแกงลุกมาแต่หึงละมาแต่เธอมีได้ปิ้งทุกคนเลยวัหลางมีแต่ปิ้งลามอันนี้กินแกงปลุกบั้นนี่อืมตักครับข้าวเช้าข้าวฮ้อนแกงฮ้อนข้าวแรงข้าวฮ้อนแกงฮ้อนทุกคนอืมข้าวเช้าข้าวห่ากับนึ่งชุกนึ่งข้าวชุกยาแกงกินเลยแต่ฮ้อนอยู่แล้วเนี่ย จะบ่เจ็บอืมตัวนี้เด็กเลยอยู่ข้าวแต่คืนนี่นอนนะนอนห้างกับเผาห้างไงซื่อลาบาปะทุกคนเลยจงก็บอไปอยู่ห้าง,งนี่ทุกคนเลยไปได้ก็น,นอนตัวเรียวมกขันมกนี่คนจะชือ้ออืมเจ้ามาทุกคนได้กินข้าวเลย ดูกแ,กแกกินคักปีงกับคักปลายราบกินแห้งคักปลาด,กดาลุกอกีทุกคนลับคักเลยลาบมันหาก็ตายเไะ่ตายนเะมืนนะ่อกี้แมนมาทำอีไนี่นนอนะโอ้มันนะ กินหัวไนยย่นะแกงกระชี่โตทุกคนปานลากันแกงลางยังกินมูมดแังทิละลาแกงพวกกินขา้าวเช้ากับยาป้าท้าจะกินไม่ก,ก็จะกินไมมทุกคนเลยมาชุดนี้เนี่ยเน้นปลาเน้นๆนะไม่ได้กินปลา วันอื่นทำไม่ได้เลยอืมกฮั่งอยู่ฮังแทบน้ำมันหอนมคนอืมก็ โอเคนะทุกคนคลิปนี้กับวัต้นที่ได้ขอจบเพลงคนี้นะขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับส่มคลิปหน้าพบกันไหม